เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้นะครับผมถือว่าผบตรคนนี้ นะผมดูแล้วนะปองตรงนะผมเห็นด้วยกับคุณชูวิทย์นะคือมองแล้วเหมือนคนกลัว นะเหมือนเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์บอกนะเป็นผบรเกษียณ นะครับเป็นเหมือนผบรเกษียณคือคืออยู่ให้ครบครบไปแล้วก็จะได้เกษียณเนี่ยคุณชูวิทย์เขาพูดแบบนี้คือผมเห็นด้วยนะ ผมดูพฤติกรรมของท่านเนี่ยมันมันมันดูแล้วเหมือนจะแบบยังไงแล้วเงียบเงียบไว้ นะไม่ต้องออกตัวนะ safe safe อยู่ข้างหลังเดี๋ยวก็เกษียณจบจบหมดภาระไปอะไรทำนองนี้คือคือคุณชูวิทย์เขาพูดแล้วผมมันเชื่อไปหมดเลยครับพี่น้องพี่น้องคิดเหมือนผมไหม นะ แล้วก็อย่างท่านรองสุรเชษฐ์หรือรองโจ๊กหรือรองต่อศักดิ์ท่านเป็นแค่รองผบตรอำนาจมันอยู่ที่ผบตร นะสองคนก็ไม่ได้รับการไม่ได้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั้งที่ผบตรสามารถจะแต่งตั้งได้แต่ไม่แต่งไปแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่ง ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา นะหรือเห็นหัวท่านเลยนะครับว่าท่านจะอะไรยังไงตั้งแต่วันแรกที่ท่านไปจับแล้วก็มีการแจ้ง แจ้งความดำเนินคดีกับ พนักงานรักษาความปลอดภัยไปเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าประชาชนเริ่มสิ้นหวังกับท่านผู้บัญชาการตำรวจกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วใช่ไหมแบบที่ชูวิทย์พูด เราเริ่มสิ้นหวังหมดหมดหวังแล้วใช่ไหมครับ การไปจับคดีใหญ่คดีจิ้นหลิงเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยผบตรบอกท่านเป็นคนไปเริ่มดำเนินการหาข่าวเองอะไรเองแต่ หาข่าวมาตั้งนานในการจับไอ้ผับจินหลงจินหลิงอะไรเนี่ยนะครับท้องที่ยานนาวาทำไมท่านสายข่าวท่านรายงานว่ารปภเป็นเจ้าของผับหรือไงครับเจ้าเจ้าของสถานบริการที่มียาเสพติดเนี่ย ท่านดูหน้าดูตาเนี่ยรายงานข่าวท่านนี่อาจจะต้องมีปัญหาแล้วนะ เนี่ยบางคนอย่างที่ชูวิทย์หรือใครๆพูดเนี่ยเฮ้ยห้าร้อยเคลียร์ห้าร้อยล้านเคลียร์จบคดีนี้ เพราะทรัพย์สินที่มันยึดเนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะผมได้รับทราบแหล่งข่าวจากระดับสูงจากกระทรวงยุติธรรมเลยผมบอกเลย ผมเพิ่งวางสายเมื่อกี้นะครับ นะการยึดทรัพย์ก็จะมีมากเรื่อยๆตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าพัน ล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยล้านชูวิทย์บอกจ่ายห้าร้อยล้านจบจริงหรือไม่มันเป็นไปได้นะ รับราชการมาตั้งนานมีคนเอาเงินมาให้ห้าร้อยล้าน นะแล้วก็โดนด่าโดนอะไรต่างๆแป๊บเดียวคนก็ลืมแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าที่ชูวิทย์ว่าที่ผมพูดเนี่ย ผมก็ไม่ได้หมายถึงใครว่าจะรับนะแต่มันทำให้เชื่อว่า ถ้าสมมุติว่ามีการนะเราจับงานใหญ่ขนาดนี้แต่ปรากฏเราแจ้งความจับรปภเนี่ยคนระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ควรทำหรือไม่พี่น้องประชาชนเราสายข่าวเรารายงานมาแล้วเขาบอกว่าหาข่าวมานะผบตรบอกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหาข่าวมาก่อนจะเข้าจับกุมเนี่ยรู้เลยที่เนี่ยมีแหล่งยาเสพติดจินหลงจินหลิงอะไรโอ้โหผบตรพูดเป็นฉาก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 เลยโอ้โหผมนี่อยากครับ นะฟังแล้วเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่โคตรเก่งเลยแต่ดันไปมีการไปแจ้งความ นะรปภจนสุดท้ายชูวิทย์มาแฉเป็นการจับแพะใช่หรือไม่ นะไอคนที่เป็นเมียเป็น นอมินีตู้ห่าว มีทรัพย์สินจำนวนมาก มีบ้านมีช่องมีอะไรต่างๆนะชูวิทย์บอกดันไม่จับ นะ หมายความว่ายังไง นะไอคนที่ควรจะเป็นผู้ต้องหากับเอานอมินีของอ่าอ่าคนใกล้ตัวคุณตู้ห่าวมาเป็นพยานซะ มันเริ่มต้นมันก็เห็นออกอาการชัดเจนอยู่แล้ว นะระดับรองโจ๊กระดับผบตร นะระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคุณไม่รู้เลยว่าเฮ้ย ทุนจีนสีเทาเนี่ย นะตู้ห่าวเป็นใครนอมินีเป็นใคร คุณดูไม่ออกเลยคนไหนเป็นเจ้าของกิจการนอมินี ผมว่าไม่ใช่หรอกชูวิทย์บอกเนี่ยสงสัยมันจะมีเงินบังตาหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นศูนย์ คนแทบจะไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะครับและยิ่งไปเทียบกับคดีเก่าๆห้าปีที่แล้วทัวร์ศูนย์เหรียญบิ๊กโจ๊กจับสุดท้ายศาลยกฟ้องพยานหลักฐานอ่อน นะครับ คือบอกตรงๆนะอย่างที่คุณชูวิทย์พูดผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับนะเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับเฮียชูเลยว่าเราสิ้นหวังกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วใช่ไหม ว่าคดีใหญ่ๆเงินเยอะๆอย่างคดีตู้ห่าวนี้สุดท้ายมันจะเป็นแค่มวยล้มต้มคนดูใช่ไหม นะคนเริ่มนะเริ่มจะไม่มั่นใจเลยนะครับ นะครับเริ่มจะไม่มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพี่น้องว่าไงล่ะคิดว่ายังมั่นใจได้ไหม นะครับข้อหาฟอกเงินก็ยังไม่แจ้ง อ่าหลักฐานว่าเป็นอาชญากรข้ามชาติก็ไม่พบ ก็ต้องให้คุณชูวิทย์ต้องให้โซเชียลให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนเอาหลักฐานไปประเคนให้กับท่านหรือไงครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราเลยเกิดคำถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไว้ทำไม นะคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยอะแยะสองสามแสนนายกินเงินเดือนกินภาษี มันจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ นะถ้าชูวิทย์ไม่เอาหลักฐานให้เนี่ย นะหรือชูวิทย์ไม่เปิดประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะไม่แจ้งข้อหาอะไรเลยไหมคุณจะไม่คิดที่จะสืบสวนสอบสวนเลยหรือไม่ตอนนี้พี่น้องประชาชนตั้งคำถามครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทนายเดชาก็สนับสนุนเฮียชูวิทย์เต็มสิบเต็มสูบ นะอ่าวันสองวันเดี๋ยวชูวิทย์จะเอาหลักฐานมานะครับว่าเขาวางแผนในการที่จะมาค้ายาเสพติดกันในประเทศไทยอย่างไร นะเขาโอนเงินยังไงเขาอะไรต่างชูวิทย์จะไปหามาให้ นะนะครับนะพี่น้องตำรวจก็คนที่รับผิดชอบทั้งหลายเนี่ยก็นั่งรอหลักฐานแล้วกัน นะถ้านะก็ไม่สามารถที่จะได้หลักของหลักฐานอะไรที่ลึก คือกลายเป็นว่าประชาชนมีหลักฐานมากกว่าตำรวจ พี่น้องคิดว่าตำรวจจะมีไว้ทำไมนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรมีไว้ทำอะไรครับ นะ หรือจะเป็นแบบที่พี่น้องประชาชนบอกเฮ้ยเวลาไปแจ้งความปุ๊บอ่าตำรวจบอกอะไรอ้าวมีหลักฐานอะไรก็ไปหามา วงจรปิดก็ไปหามานะมีพยานที่ไหนไปหามาสรุปแล้วเราจะมีตำรวจไว้ ทำอะไรครับ มันพึ่งได้ไหม วันก่อนผมไปดำเนินคดีนะครับในท้องที่สน.บางซื่อมีสารวัตรคนมาเบิกความที่ศาล ผมถามว่าทำไมพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยที่อยู่แถวๆจตุจักรเนี่ย เขาได้รับความเดือดร้อนจากการ ก่อสร้างอาคารชุดสูงสามสิบหกชั้นเขาไม่ไป เขาถึงไม่ไปแจ้งความตำรวจ โรงพักบางซื่อ นะ เพราะประชาชนเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจตำรวจเลยเขาบอกว่าวันๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะไปดูแลแต่เจ้าของอาคารชุดอาคารสูงไม่เคยดูแลเห็นหัวประชาชนเลย นะครับ ไม่เคยเห็นหัวประชาชน นี่คือชาวบ้านเลยครับเนี่ยผมพร้อมเนี่ยนะผมถามเนี่ยนะ ไม่มีชาวบ้านไปร้องเรียนเพราะเราหวังพึ่งตำรวจไม่ได้แล้วใช่หรือ เนี่ยสน.บางซื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไปเบิกความที่ศาลแพ่งมีสารวัตรคนหนึ่งมานะครับ นะ คือแทนที่จะไปดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องในเขตสน.บางซื่อกลับไปดูแลนะ เจ้าของอาคารชุดที่สร้าง คอนโดสูงสามสิบหกชั้นตรงธนาคารทหารไทยแล้วชาวบ้านเนี่ยคือทุกวันนี้มันจะหวังพึ่งอะไรได้ไหมเนี่ยนะครับ นะ นะครับมันดูแล้วยิ่งไม่น่าเชื่อถือเก้ๆกังๆกลัวๆกล้าๆนะเออมันมันดูผมดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับนะไม่น่าเชื่อถือ นะต้องรอให้เฮียชูวิทย์ไปหาหลักฐานมาให้ เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับโทรศัพท์จากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรม เขาโทรมาบอกพี่เดครับ พี่เดไม่ต้องซีเรียสครับพรุ่งนี้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น สิบโมงเช้ารัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังต่อไป สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ นะ รัฐมนตรีสมศักดิ์จะแถลงข่าวที่เรือนจำบางขวางคือที่สำหรับ กักขังนักโทษประหารนักโทษอุกฉกรรจ์ครับ จะไปแถลงที่เรือนจำบางขวางเลย สิบโมงเช้ารัฐมนตรีสมศักดิ์จะแถลงข่าวเลยนะครับว่า นะตำรวจ ทำอะไรก็ทำไปแต่กระทรวงยุติธรรม จะรับเป็นคดีพิเศษคดีตู้ห่าวพรุ่งนี้สิบโมงเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมครับช่วยแชร์ไปเลยครับ ของจริงครับสิ่งที่ผมพูดในของแท้ครับนะข่าวยังไม่ออกเลยผมเนี่ยออกคนแรกเลยนะสิบโมงเช้ารัฐมนตรีแถลงที่เรือนจำบางขวางเพราะที่นั่นมันเป็นสำหรับที่สำหรับติดคุกอาชญากรรมทั้งหลายระดับสูงนะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีไปแถลงที่นั่นเลยนะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็แบบพูดง่ายกับพวกตู้หงตู้ห่าวติดคุกก็ต้องไปอยู่บางขวางกันเลย สิบโมงเช้าครับรับเป็นคดีพิเศษครับ เพราะฉะนั้นตำรวจก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วไม่ต้องเก้เก้กังกังเก๊กักเก๊กักแอดอาร์ตไม่ต้องแล้วไม่ต้อง นะไม่ต้องวันวันมาแถลงข่าวอย่างเดียวแต่ปรากฏไม่มีความคืบหน้า นะไอ้นี่ก็หลักฐานไม่พร้อมเส้นทางเงินก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่พบฟอกเงินก็ไม่ใช่พอนะครับคุณตำรวจครับ ผมคุยกับแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมแล้วสิบโมงเช้าเขารับเป็นคดีพิเศษแล้ว ดี เอส ไอ เข้ามาแล้วแล้วเขาพอรับปุ๊บเขาจะออกหมายเรียกนอมินีทุกคนมารับทราบข้อกล่าวหา แล้วเขาจะยึดทรัพย์เพิ่ม เขาบอกกับผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่ผมเอาเครดิตผมเป็นประกันเลย นะครับเขาดำเนินการเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียชูสบายใจนะครับผมได้รับแหล่งข่าวมาชัดเจนแหล่งข่าวระดับสูงเลย นะเอาแค่นี้คนใหญ่คนโตเลย นะครับหลักถงหลักฐานเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ดี เอส ไอ เดี๋ยวเขาจะแจ้งข้อหาเลยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา